วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างแมนยูพบเบรนท์ฟอร์ด คืนวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2023 เวลา 3 ทุ่ม ก็มีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2023-2024 โดยเป็นเกมคู่ระหว่างทีมปีศาจแดงแมนยูที่จะได้เล่นในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดบ้านของตัวเอง ต้อนรับการมาเยือนของทีมเบรนท์ฟอร์ด สำหรับการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้นเป็นทางด้านของทีมแมนยูที่เป็นฝ่ายเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์ 1-0 ในส่วนของรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านแมนยูกันก่อนเลยสำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาก็อยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว 7 เกมเก็บชัยชนะได้ 3 เกมแพ้ 4 เกมมี 9 คะแนน ส่วนการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 2 เกมแพ้ 3 เกม สำหรับการลงสนามในเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้น ก็แพ้คาบ้านให้กับทีมกาลาตาสลายจากตุรกี ในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์ 2-3 ส่วนความพร้อมในเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ พวกเขานั้นก็มีปัญหาตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นไทเลลมาลาเซีย ลุคชอ อารอนวานบิสซากา ลิซานโดร มาติเนส คอบบี้ไมนู อามัดดิวยาโล และก็จาดอนซานโชที่มีปัญหากับเอริกเทนฮากหมดสิทธิ์ลงสนาม สำหรับผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนี้ก็นำโดยอเลฮานโด กานาโช บรูโน่ แฟร์นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด ลาร์มุส ฮอยลุน มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดกันบ้าง อันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่ 14 ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว 7 เกมเก็บชัยชนะได้ 1 เกมแพ้ 4 เกมเสมอ 2 เกมมี 7 คะแนน ส่วนการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้น ยังไม่ชนะใครเป็นการเสมอ 2 เกมแพ้ 3 เกม เกมนั้นล่าสุดที่ลงสนามนั้นก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับทีม Nottingham Forest มา 1-1 ในศึกพรีเมียร์ลีก ในเรื่องความพร้อมของตัวผู้เล่นพวกเขานั้นก็มีปัญหาตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นลิโก้เฮนรี่ เบนมี โจชัวดาซินวา ชันดอนบัสติเต้ เควินเชต มิเคลดัมสการ์ด และอีวานโทนี่ที่หมดสิทธิ์ลงสนามจากการถูกแบนเพราะมีปัญหาเรื่องคดีความเกี่ยวกับพนัน ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นั้นก็นำโดยมาติอัสเยนเซน บียองเอมโบโม โยแอนวิสซา คีนลูอิสพอตเตอร์ สำหรับผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้ก็คือแมนยูเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทีมเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์ 2-1